เบรกนี้จะว่าด้วยเรื่องการเป็นเขื่อน K-OTIC บ้าง
ครับ
<laughs> แต่ที่รู้มากเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นโชคดีของเขื่อนเลยเพราะว่าจริงๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆในวงเนี่ย
คะ รู้สุดฤทธิ์
และ support
support เขื่อนว่าเพื่อนๆพี่น้องครอบครัวดีกว่า
อืม อืม
สี่คนของเขื่อนเนี้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
อืม อืม
เขื่อนว่าตอนนั้นนะเขาแทบจะไม่รู้เลยว่า LGBTQ คืออะไรแต่เขารู้แค่ว่าเออรักน้องดูแลน้อง
อืมอืมอืม อืม
ซ้อมไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันกินด้วยกัน
โถ อืม
ไม่มีการแซวไม่มีการเหยียด อาจจะมีแกล้งๆบ้างอ่ะแต่เราก็แกล้งเขาเยอะกว่านึกออกไหมเราแบบเราซนอ่ะเออเขาดูแลดีดูแลดีมากแต่นี่มีเรื่องอยากจะเล่าเลยประทับใจมาก
อืมอืม <laughs> เออ
อันนี้ตอนขึ้นรถปุ๊บร้องไห้เลยนะเพราะประทับใจเพื่อนมากเคนตะ
อืม อืม
คือเขื่อนน่ะอยู่เป็น K-OTIC เขื่อนเป็นลุคผู้ชายตลอดใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้ว <laughs> ล่าสุดไปซ้อมเดี๋ยวร้องไห้คุณไปซ้อมร้องเพลงเขื่อนก็
อ่ะเดี๋ยวเอามาเผื่อไว้ด้วยกันอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ใส่กระโปรงไปซ้อมร้องเพลงครับผม
เออเออ
ก็เนี่ยนั่ง นั่งนั่งซ้อม แล้วมันชุดมันโป๊พี่มือกลองใช่ไหมเราก็นั่งโป๊ไม่ได้เราก็นั่งปิด เคนตะเขาก็นั่งมองอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พูดอะไรนะเพราะปกติเราก็ชอบแกล้งเขาใช่ไหม
อืมอืม
พอเขาเห็นเขื่อนใส่กระโปรงเขาเหมือนเขา take character ว่าเขาจะดูแลเขานั่งแล้วอยู่ดีเขาก็มาจับเข่าแล้วเขาก็บอกว่า เออ ตอนนี้เคนตะก็เป็นคนพูดไทยไม่ค่อยชัดนะเคนตะยังไม่ค่อยชินนะขอเวลาปรับตัวแป๊บนึงเดี๋ยวชินแบบสภาพเราใส่กระโปรงอย่างเงี้ยโหเราได้ยินแล้วแบบเราซึ้งเลยอ่ะการที่เขากล้าจะพูดว่าเขายอมรับว่าเขายังไม่ชินแต่เขาขอเวลาแล้วมันจะได้อย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ เออเออ เออเออเออ เออ แปลว่าเขาเปิดใจแล้วเขาเนี่ยดูสิ
รักเลยอ่ะ
น่ารักน่ารักมาก
คือเพื่อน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 สี่คน K-OTIC มันสุดยอด
เออเป็นเรื่องที่อืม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 
ป๊อปปี้เนี่ยโอ้โหอยู่กันมารู้จักกันมา 14 ปีเนี่ยดูแลกันแบบดูแลดีมากเป็นผู้นำของกลุ่ม
อืมอืม
take care ใครมาแกล้งไม่ได้เลยนะนี่ protect จองเบกับโทโมะก็คือสนิทกันก็คือโตโตทางที่เขารู้ว่าสี่คนนี้ straight แน่นอน ชอบแน่นอน ชอบผู้หญิงอาจจะเปลี่ยนกันนะตอนโตไม่รู้
<laughs>
ชอบแน่นอน แล้วเขาก็รู้ว่าเนี่ยมีคนหนึ่งคนในวงเนี่ยที่ไม่เหมือนเขาอะแต่เขาไม่เคยคิดที่จะบูลลี่หรือว่า
อืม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 
หยิบขึ้นมาแกล้งหรือทำให้ประเด็นเลยเขา protect เขื่อนดูแลดีมากครับ
อืมอืมอืม อุ้ยเรื่องเปิดใจนี่สำคัญนะเด็กๆหรือป่ะ
ใจสำคัญมาก
นี่ว่าแบบมันไม่มีทางที่เราจะเจอของใหม่ปุ๊บแล้ว
ใช่
เราจะแบบอ๋อได้มาเลยได้เลยจ้ะ enjoy มาใช่ไหมแต่อย่างน้อยเราต้องเปิดใจก่อนว่าอ่ะมันมีของมันมีสิ่งใหม่เหล่านี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ค่อยๆ ครับครับ
พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็เอาวันหนึ่งเดี๋ยวค่อยเออแต่ว่าการสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคทั้งหมดก็คือการแบบอ๋อ
ใช่ครับ ใช่
no จ้าปิด
ใช่ปิดปิดไปเลยอย่างเงี้ยใช่ครับ
เอออย่างนี้เออเออ
เราอย่าลืมว่าเราตัดสินใจอะไร เราเลือกอะไรแล้วเนี่ย choice ที่ you make เนี่ยไม่ได้
เออเอออืมอืมอืม
affect อยู่คนเดียว affect คนรอบตัวด้วย
ใจแล้วน่ารักจัง
น่ารักเคนตะเคนตะ อันเนี้ยให้10เต็ม10เอาเงินเท่าไหร่บอกเดี๋ยวโอนไปให้
เออ
แต่ตอนเด็กๆซ่าซ่ามากเด็กๆซ่า
<laughs> เออ โสดกันมากเลยเหรอ
ซน K-OTIC K-OTIC <laughs> ซนครับซนจนเขาบอกว่าเออแบบว่า ซนน้อยหน่อยซนน้อยหน่อย
<laughs>